ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับเดี๋ยวจะพามาชมตัวเตี้ยหน้าหล่อบ้างนะฮะได้หน้าใหม่เหมือนกันจะเห็นว่า Z Edition เดิมเนี่ยมันจะมี อีกชิ้นหนึ่งนะครับคราวนี้เขาก็ปรับให้มันดูง่ายขึ้นแหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าลดต้นทุนอย่างเดียวเขาลดแหละของเดิมมัน ครอบตัวกระจังใหญ่เป็นอีกสีหนึ่งใช่ไหมครับอีกชิ้นหนึ่งคราวนี้ บนล่างนะครับชิ้นล่างเนี่ยฉีดมาเลยชิ้นบนก็เป็นสีดำเงานะเปลี่ยนลายกระจังหน้า ก็ดูดุขึ้นเท่ขึ้นนะปกติ พวกสำนักแต่งอะทำ Aero Part ของตัวเองก็แนวนี้แหละแต่โดยรวมคันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับเขาติดชุดแต่งที่เหมือนต้องซื้อเพิ่มด้วยนะครับเขาเรียกว่าชุดแต่ง Runner นะเป็น Z Runner พวกลิ้นรอบคันแล้วก็ล้อต่างๆนะครับแต่ที่จะพาชมก็คือหน้าใหม่นี่แหละที่มันดูดุขึ้นนอกจากกระจังหน้าแล้วนะฮะกันชนนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ กันชนด้านล่างด้วยนะครับโคมไฟหน้า ข้างในทำเป็นสีดำดุๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ล้อเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อ Z เดิมๆจะไม่ใช่ล้อลายนี้แต่ตัวนี้เป็นล้อแต่งของ Toyota นะครับเป็นชุดแต่งแท้ถ้าเกิดคุณเบิกอะไหล่ชิ้นนี้ตั้งแต่วันที่คุณจะออกรถป้ายแดงนะครับตอนนี้พวกสเกิร์ตรอบคันแล้วก็ล้อเนี่ยเอามารวมเป็นยอดผ่อนได้ด้วยครับถ้าชอบนะมือจับเปิดประตูกับครอบกระจกมองข้างด้วยนะครับเนี่ยโลโก้ Hilux สีดำตัวนี้คือ Z ปี 2024 นะครับ และจะเห็นว่า body เนี่ยของเดิม Z หน้ามันจะทิ่มหลายคนบ่นว่า คือทำเตี้ยแล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่ทรงของวัยรุ่นนะของใหม่จะเห็นว่า body มันเสมอเขาทำอย่างไร เขาใส่ spacer หนุนตัว โช้คด้านหน้านะครับตัวหัวโช้คเนี่ยมันจะมีพื้นที่นะใส่ spacer เข้าไปหนุนหน้าขึ้นนะครับให้มันเสมอกับท้ายโอเคแล้วถามว่ามันสูงขึ้นไหมมันก็สูงขึ้นแล้วเอ้ยวัยรุ่นอยากได้เตี้ยเห็นไหมครับเขาทำยังไง ใส่บันไดข้างมาให้มันก็เลยดูแบบ ดูยังเตี้ยอยู่นะครับแต่โดยรวมเนี่ยจริงๆเขายกข้างหน้าขึ้นถ้าเทียบจาก Z ตัวที่แล้ว บางคนบอกเฮ้ยฉันซื้ออยากได้เตี้ยมันก็มีครับคนที่ซื้อ Z ไปแล้วไปหาเบิกบันไดใส่ นะลูกขึ้นรถง่ายขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะครับบันไดอลูมิเนียมสีดำเป็นอลูมิเนียมนะครับใส่บันไดเข้ามา โดยที่ไม่ต้องใส่สเกิร์ตของ ISUZU เนี่ย X Series เขาจะมีสเกิร์ตรอบคันนึกออกไหมของ Toyota ก็จะได้แบบ ไม่ต้องเพิ่มราคาขึ้นมากเพราะว่าต้องเติม DPF เข้าไปอีก เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับใส่บันไดข้างมาให้ ก็วิธีคิดคนละแบบนะครับของ ISUZU เขา ก็ดังนะ X Series นะครับ Z ก็มาอีกแนวหนึ่งนะ แล้วถามถ้าคุณจะจัดทรงคุณซื้อไปคุณถอดบันไดขายใช่ไหมมันก็จะมีคนซื้อบันไดคุณเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางแล้วก็โหลดนะอาจจะ สปริงโช้คแต่เดี๋ยวนี้คือโหลดก็โหลดเต็มระบบเว้าคัสซีกันเลย นะมันก็อีกแบบหนึ่งก็ลองดูครับ บางคนเขาก็เบื่อที่จะแต่ง ISUZU 1.9 อยากจะแต่ง Revo 4 ประตูหน้าหล่อเพราะว่าภายในมันค่อนข้างนั่งสบาย แล้วก็ เรื่องของพวงมาลัยนะอุปกรณ์ต่างๆ พวงมาลัยมันค่อนข้างนิ่ง ถ้าเทียบกันนะครับระหว่าง D-Max 1.9 กับ Revo 2.4 นะฮะอันนี้ได้เครื่องใหญ่นะครับแล้วก็พวงมาลัยค่อนข้างจะนิ่งขับง่ายกว่า อันนี้พาชมโดยรวมอันนี้ Z Runner นะครับมันก็คือ Z Edition เอามาแต่งใส่ชุดแต่ง Z Runner ด้านข้างเนี่ยเหมือนจะแต่งง่ายๆเนาะให้บันไดข้างมามันได้ใช้งาน แต่มันอาจจะไม่เฟี้ยวแบบว่าสเกิร์ตรอบคันใช่ไหมครับ แต่ด้านท้ายนี่ กันชนท้ายสไตล์ diffuser เฉพาะรุ่นเหมือนกันอันนี้เป็นของ Z Runner เขา เบิกศูนย์ได้เลยนะครับ โลโก้ Hilux กับ Revo ทำเป็นสีดำ นะฮะ นี่ก็โอเคแล้วไม่เตี้ยไม่สูงมากใช้งานง่ายๆนะครับ ยางกันฝุ่นให้มา4ชิ้นเลยนะฮะ ตอนนี้ นี่ ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับก็ที่ได้ใช้งานถือว่าครบนะแม้ว่าจะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับระบบรักษาเสถียรภาพในการขับขี่ Traction Control ABS EBD ก็มีมาให้ ครับก็ถ้าจะไปแต่งนะลองจัดทรงแต่อย่าไปตัดระบบอะไรพวกนี้มันมีประโยชน์มีความปลอดภัยนะครับเรื่องความแรงก็มาตรฐานอยู่แล้วนะฮะ สำหรับเครื่อง 2GD นะครับ150 ม้าเป็นเทอร์โบแปรผัน โดยรวม สำหรับคนที่ อยากจะมีรถใช้งานแล้วก็ เดินทางท่องเที่ยวนะขับง่ายๆเกียร์ออโต้ เขาก็แต่งมาแล้วจากโรงงานเราขับเดิมๆก็ได้ นะฮะถ้าจะเอาชุดแต่งเขาคือ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นไปให้เวลากับครอบครัวนะครับไม่ใช่อะไรก็อยู่อู่อะไรก็ ออกทริปนัดเพื่อนนะครับมีรถหล่อๆกับเขานะไว้ใช้งานถ่ายลงเฟซได้ไม่อายเพื่อนแค่นี้พอแล้วครับนะสำหรับตัว4ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อตัวนี้และนี่คือ Hilux Revo Model Year ปี 2024 ครับ
I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, oh, I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the world is spinning, it's a brand new beginning. I'm here finally winning. So take it up, take it over, Take it out of control today. I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh.